นะคะ คศ 2022 ค่ะ ก็ ไลน์กลุ่ม Trisikkha สนทนาธรรมมาถึง หัวข้อเกี่ยวกับวิปัสสนาญาณนะคะ มาถึงวิปัสสนาญาณที่ 6 โดยนับวิปัสสนา ญาณทั้งหมด 16 ญาณนะคะ 16 ญาณะ ก็มาถึงลำดับที่ 6 คือ ปัญญาที่เห็นนามธรรมรูปธรรมโดยความเป็นภัยนะคะ ภาษาบาลีที่ท่านใช้ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคท่านก็จะเรียกว่าเป็นภยตุปัฏฐานญาณนะคะ ก็คือเป็นปัญญาที่ เห็นความจริงมากขึ้นมากขึ้นนะคะ มาในระดับนี้ก็คือเห็นว่านามรูปเนี่ย มันไม่มีอะไรน่ายินดีนะคะ เป็นของไม่ดี เป็นของที่มีโทษ มีภัย ซึ่งเป็นสิ่งที่ปัญญาเห็นนะคะ ปัญญาเวลาเห็นอะไรตามความเป็นจริงเนี่ย ในพระไตรปิฎกหรือว่าในคัมภีร์ของพระพุทธศาสนาเนี่ย ท่านจะใช้คำว่าเป็นความจริงของพระอริยะบ้างนะคะ แล้วก็จะเป็นลักษณะ การความคิดความเห็นเนี่ยจะไม่เหมือนกับชาวโลกนะคะ จะไม่เหมือนกับสิ่งที่ชาวโลกเห็น เพราะว่าชาวโลกเนี่ย จะมองอะไรเนี่ยเพื่อให้ก่อให้เกิดสุขเวทนา ก่อให้เกิดโลภะมูลจิตทั้ง8ดวงนะคะ มีทิฏฐิเข้าไปบ้างนะคะ มีมานะบ้าง ไม่มีมานะ ไม่มีทิฏฐิบ้าง เพื่อให้เกิดสุขเวทนา แล้วก็ มีความสุขแค่นั้น โลภะก็ไปยึดติดในความสุขอีกนะคะ แต่ว่าปัญญาในพระพุทธศาสนาระดับสูงเลยเนี่ยค่ะ ท่านจะใช้คำว่าเป็นความจริงของพระอริยะ ความจริงของพระอริยะก็คือ พระอริยะคือผู้ที่กำลังเดินทางออกจากวัฏฏะใช่ไหมคะ ก็ออกโดยลำดับ ของกิเลสที่หลุดไปแล้ว ดังนั้นอันนี้ก็เป็นลักษณะของปัญญาหรือวิปัสสนาปัญญาที่ เห็นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าความรุนแรงหรือว่าความช่ำชองหรือกำลังในการเห็นเนี่ย ปัญญาแต่ละท่านจะไม่เท่ากันนะคะ โดยสังเกตที่พระอริยบุคคลแต่ละท่านเนี่ยก็จะเบื่อหน่ายคลายกำหนัด ในสังสารวัฏได้มากน้อยต่างกัน ตามที่ได้ แทงตลอดอริยสัจ ตามลำดับนะคะ ผู้ที่แทงตลอดอริยสัจได้หลายรอบกว่า ก็จะเป็นผู้ที่มีความเบื่อหน่ายด้วยปัญญามากกว่านะคะ การเจริญวิปัสสนาก็เช่นกันค่ะ ลำดับญาณนั้นเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดนะคะ ซึ่งพระอาจารย์สมบัตินันทิโกท่านจะทบทวนให้เราฟังบ่อยๆว่า นิพพิทานุปัสสนาญาณนะคะ วิราคานุปัสสนา นิโรธานุปัสสนา ลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็ เป็นปัญญาที่เบื่อหน่ายแล้วก็เป็นเป้าหมายของการเจริญ วิปัสสนาในพระพุทธศาสนาค่ะ ว่าเจริญถูกต้องเนี่ย ต้องรู้สึกเบื่อหน่ายในสังสารวัฏไม่มากก็น้อยนะคะเห็นโทษเห็นภัยไม่มากก็น้อยแต่พระอาจารย์ จะเรียกว่า ส่งเสียงมาให้เราฟังเสมอๆนะคะท่านใช้คำพูดอย่างนี้นะคะพระอาจารย์สมบัตินันทิโกท่านจะบอกว่า ถ้ายังเห็นว่า อันนั้นก็อร่อยอันนี้ก็ดี ก็คงจะศึกษามาผิดทางแล้วนะคะ ถ้ามาถูกทางมันต้องมีความเขาเรียกว่าโลภะหรือราคะเนี่ยมันต้องลดลงค่ะ นั่นก็คือเป็นลักษณะของความเบื่อหน่ายด้วยปัญญาหรือเป็นลำดับญาณของวิปัสสนานั่นเองนะคะจึงจะเป็นการที่ถูกต้องพอฟังพระอาจารย์มาถึงตรงนี้แล้วก็เห็นด้วยกับพระอาจารย์นะคะว่าท่านใช้คำพูดที่สื่อความหมายได้เข้าใจ ดังนั้นถ้าคนที่ได้มาเจอคำบรรยายของพระอาจารย์สมบัตินันทิโกเนี่ยถือว่าโชคดีแล้วนะคะก็ให้ตั้งใจฟังกันให้ดีๆค่ะ แล้วก็สำหรับท่านที่ได้เพิ่งเข้ามาฟัง ไลน์กลุ่มเรานะคะถ้าท่านใดยังไม่มีแฟลชไดรฟ์รวมเสียงพระอาจารย์สมบัติไปเก็บไว้เป็นสมบัติส่วนตัวเนี่ยนะคะแจกโดยพันเอกธงชัยแสงรัตน์ที่ คุณลุงเป็นผู้นิมนต์พระอาจารย์สมบัติให้สอนนะคะ ก็สามารถส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์มาที่ ID Line DT17016 นะคะ D Dog T Thailand นะคะ DT17016 ไม่ต้องมีขีดเส้นใต้ที่ตัวเลขนะคะเพราะว่าจะมีอีกท่านหนึ่งใช้ DT17016 เหมือนกันแต่มีขีดเส้นใต้ที่ตัวเลขนะคะก็ไป ญาติธรรมส่งข้อความมาว่าใช่ไลน์นี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยเพิ่งรู้ว่าเอามีคนใช้ไลน์คล้ายๆเราเนี่ยนะคะ ก็เรียนเชิญส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์มาได้ค่ะ วันนี้ก็เชิญอาจารย์ประเชิญนำเข้าสู่การสนทนาเรื่องภยตุปัฏฐานญาณต่อจากเมื่อวานนะคะเรียนเชิญอาจารย์ประเชิญค่ะ
ครับ สวัสดีทุกท่านครับ ก็ วิปัสสนาญาณที่ 6 ชื่อว่าภยตุปัฏฐานญาณนะครับ ซึ่งก็ เป็นญาณที่ ต่อเนื่องจากภังคญาณ ซึ่งก็เห็น สังขารเนี่ยนะครับ คือนามธรรมรูปธรรมเนี่ยดับไปดับไป ก็ เห็นแล้วก็เกิด เป็นเห็นเป็นโทษเป็นภัยนะครับ เห็นเป็นสิ่งที่น่ากลัวซึ่งท่านก็อุปมาเหมือนสิ่งที่น่ากลัวทั้งหลายนะครับ คือเปรียบสังขารที่เป็นไปในภพภูมิ ทั้ง31ภพภูมินี้นะครับ ก็เห็นเหมือนกับเป็นพวกสัตว์ร้ายนะครับเช่นราชสีห์เสือโคร่งเสือเหลือง หมีเสือดาวหรือยักษ์รากษส โคดุสุนัขดุเป็นต้นนะครับอันนี้ท่านก็เปรียบ ให้เห็นภาพว่าสิ่งที่น่ากลัวนี่นะครับในปัญญาของผู้ที่ รู้นามธรรมรูปธรรมตามเป็นจริงเนี่ยท่านเห็น นามธรรมรูปธรรมเหมือนกับสิ่งที่น่ากลัวเหล่านี้นะครับ ทั้งเรื่องของสัตว์ร้ายแล้วก็สิ่งที่ เป็น สิ่งที่น่ากลัวเช่นสายฟ้า หรือพวกป่าช้าแล้วก็สนามรบนะครับตอนนี้ก็มีบางพื้นที่ก็มีการรบกัน สนามรบนี่ก็น่ากลัวนะครับเพราะมี สิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยนะครับคือไม่น่ายินดีคือ มีอาวุธที่ประหัตประหารกันนะครับด้วยยิ่งสมัยใหม่ก็เทคโนโลยีก็ ใช้ในการรบที่ ด้วยอาวุธสมัยใหม่นะครับที่ยิงจากที่ไกล ซึ่ง สนามรบนะก็ ในสายตาของผู้ที่มีปัญญานะครับท่านก็เห็นนามธรรมรูปธรรมเหมือนอย่างนั้นนะครับ แล้วก็อุปมา ปัญญาที่เห็นนามธรรมรูปธรรมที่เป็นทั้งอดีตและปัจจุบันและก็อนาคตนะครับเหมือนกับ สตรีที่มีลูก3คนแล้วก็สตรีที่มีลูก11คน ซึ่งท่านก็เป็นการอุปมาให้เห็นนะครับว่า สังขารทั้งหลาย ที่ในอดีตก็เหมือนลูกชายคนที่1สำหรับสตรีที่มีลูก3คนนะครับ สังขารที่เป็นไปในปัจจุบันก็ลูกชายคนที่2แล้วก็สังขารใน อนาคตนะครับที่จะมีก็เหมือนลูกชายคนที่3ซึ่ง เป็นผู้ที่กระทำผิดต่อพระราชาก็ ถูกลงโทษแบบโบราณนะครับก็คือประหารชีวิตในการตัดศีรษะ แล้วก็ หญิง ที่มีลูก11คน ก็นัยยะ เดียวกันนะครับ ท่านก็มี9คนตายไปแล้ว คนที่10กำลังจะตายอยู่ในอ้อมกอดอ้อมแขนนะครับแล้วก็ คนที่11ก็ อยู่ในท้องซึ่งก็ จะตายเหมือนกัน ครับ อันนี้ก็เป็นอุปมาที่ ท่านเปรียบ ให้เห็น สังขารทั้งการทั้งสามนะครับสำหรับผู้ที่มีปัญญาท่านก็ เห็นโทษเห็นภัย ใน ทั้ง อดีต ปัจจุบันอนาคตในการทั้งสาม แต่ผู้ที่ไม่เห็นตามเป็นจริงนะครับก็ติดข้องหมดเลยนะครับ ในอดีต ก็ติดข้องห่วงหาอะไร ปัจจุบันก็ติดข้องผูกพัน ในอนาคตที่จะเกิดก็มีความหวังมีความ ต้องการนะครับอันนี้ก็ เป็นความต่างกันของผู้ที่ มีปัญญากับผู้ที่ไม่มีปัญญานะครับ ซึ่ง ใน สิ่งที่น่ากลัวนี่นะครับที่ท่านกล่าวถึง สังขารที่เป็นไปในการทั้งสามหรือเป็นไปใน31ภพภูมินี่นะครับที่จะกล่าวโดยนัยยะของ พวก ภพ กำเนิดคติวิญญาณทิฏฐิสัตตวาสอันนี้ก็แสดงให้เห็นถึง ความบริสุทธิ์ของพระธรรมหรือคำสอนในพระพุทธศาสนานะครับว่า คือ ถ้าเห็นโทษแล้วนะครับไม่ว่าที่ใดจะเป็นทิพย์หรือเป็นสิ่งที่ มีอายุยืนนาน ก็สิ่งเหล่านั้นนะครับก็ล้วนแต่ไม่เที่ยงทั้งนั้นนะครับ เพราะนั้นก็ไม่ติดข้องแม้สิ่งที่เป็นทิพย์ก็ไม่ต้องพูดถึงสิ่งที่เป็นของธรรมดาที่เป็นของมนุษย์นี่นะครับถือว่าเป็นของธรรมดาสำหรับ ผู้ที่ เป็น เสวยวิบากอยู่ในชั้นเทวดาหรือชั้นพรหมนี่ก็จะเห็นมนุษย์ ว่าเป็นผู้ที่บริโภคกามแบบเหมือนคนเป็นโรคเรื้อนที่มีความสุขจากการเกลาแผลเท่านั้นเองนะครับ เพราะนั้นก็ ผู้ที่มีปัญญาเนี่ยเห็น โทษภัยของสังขารซึ่งคำว่าสังขารในที่นี้ก็คือ ทั้งหมดนะครับที่เป็นไปในภพภูมิทั้งหมดนามธรรมรูปธรรม ข้อความต่อมานะครับที่จะต่อวันนี้ก็คือข้อ751ซึ่งเป็น ข้อความที่ต่อเนื่องกันในคัมภีร์วิสุทธิมรรคปริเฉทที่21ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธินิเทศนะครับคือท่านก็ ขยายความมาตามในของวิสุทธิ7นะครับ ซึ่งตอนนี้ ก็ยังอยู่ในวิสุทธิที่6นะครับ ก็ตรงกับ ญาณนะครับญาณก็ในญาณที่6แต่ว่าปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิเนี่ยจะมีครอบคลุมหลายญาณนะครับ ครอบคลุมตั้งแต่ญาณที่5ไปถึงญาณที่11โน่นนะครับ ข้อ 751 นะครับที่ท่านมีตั้งคำถามขึ้นมาว่าถามว่า แต่ในภยตุปัฏฐานญาณกลัวหรือไม่กลัว นะครับคือก่อนหน้านี้ที่เราพูดถึงใน ข้อความในวิสุทธิมรรคที่ท่านเปรียบด้วยสิ่งที่น่ากลัวทั้งหลายนะครับท่านก็ถามว่า ปัญญาที่เห็นอย่างนั้นน่ากลัวหรือไม่กลัว ท่านก็มีคำตอบว่าไม่กลัว เพราะว่าภยตุปัฏฐานญาณนั้น เป็นเพียงไตร่ตรองอยู่ว่าสังขารทั้งหลายที่เป็นอดีตก็ดับไปแล้วสังขารทั้งหลายที่เป็นปัจจุบัน ก็กำลังดับไปสังขารทั้งหลายที่เป็น อนาคตก็จะดับ ดังนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นจึงเปรียบเสมือนบุรุษผู้มีดวงตาแลดูหลุมฐานเพลิง สามหลุมที่ใกล้ประตูเมือง ตัวเขาเองไม่กลัว เขาเป็นเพียงเกิดความไตร่ตรอง ในวงเล็บว่ารู้สึกเสียวๆนะครับวงเล็บปิด รู้สึกไตร่ตรอง มีเกิดความไตร่ตรองอยู่ว่า คนทั้งหลาย ใดๆจะตกลงในหลุมทั้งสามนี้ ทุกคนก็จะได้รับความทุกข์ไม่น้อยเป็นแน่ ดังนี้เท่านั้นฉันใด ก็เปรียบเหมือนบุรุษผู้มีดวงตาแลดูเหลาสามเล่มคือเหลาไม้ตะเคียนหนึ่ง เหลาเหล็กหนึ่งเหลาทองหนึ่งที่เขาปักเรียงกันอยู่ ตัวเองไม่ได้กลัวแต่ เป็นเพียงบุรุษนั้นไตร่ตรอง อยู่ว่า คนทั้งหลายใดๆที่ตกลงไปบนเหลาทั้งหลายนี้ ทุกคนก็จะเสวยทุกข์ หาน้อยไม่ดังนี้อย่างเดียวเท่านั้นฉันใดภยตุปัฏฐานญาณ ก็ฉะนั้นเช่นกัน ญาณเองไม่ได้กลัวเพราะว่าญาณเป็นเพียงใคร่เป็นเพียงไตร่ตรองอยู่ว่าสังขารทั้งหลายในภพทั้งสามเปรียบ ด้วยหลุมฐานเพลิงสามหลุม เปรียบด้วยเหลาสามเล่ม ที่เป็นอดีตก็ดับไปแล้วที่เป็นปัจจุบันก็กำลังดับที่เป็นอนาคต ก็จะดับเป็นแน่ ดังนี้แต่อย่างเดียวเท่านั้น แต่เพราะสังขารทั้งหลายที่ดำเนินไปใน ภพสามกำเนิดสี่คติห้าวิญญาณทิฏฐิเจ็ดสัตตวาสเก้าทุกหนทุกแห่ง เป็นสังขารถึงแล้วถึงความพินาศไป เป็นของที่มีภัยอยู่เฉพาะหน้า ปรากฏแก่ญาณนั้นโดยความน่ากลัวแต่อย่างเดียวเพราะฉะนั้นจึงเรียกญาณนั้นว่าภยตุปัฏฐานญาณครับ ก็เป็นคำอธิบายขยายความว่าปัญญานั้นกลัวหรือเปล่านะครับท่านก็บอกว่าไม่กลัวนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อความที่ต่อเนื่องจากเมื่อคืนครับคุณหมอครับ
สาธุค่ะก็พยัญชนะก็มีความชัดเจนนะคะ พยัญชนะมีความชัดเจนตอนนี้เรามีหน้าที่เหมือนกับอ่านหนังสือแล้วก็จำไว้ก่อนนะคะ แต่ว่าท่านใดที่มีปัญญาระดับนี้แล้วก็จะต้องเห็นด้วยแน่นอนเพราะว่าพระธรรมคำสอนนั้นไม่ผิด เราก็ไม่ต้องปรับปรุงแก้ไขใดๆนะคะ อันนี้เป็นลักษณะของผู้ที่มีศรัทธาในพระปริยัติธรรมก็ เป็นการสะสมทรัพย์นะคะอริยทรัพย์ก็คือสุตตะ อริยทรัพย์มี7ประการใช่ไหมคะศรัทธาศีล หิริโอตัปปะสุตตะจาคะปัญญานะคะเราก็มีหน้าที่สะสมโลกิยะระดับโลกิยะอริยทรัพย์ไว้ก่อนนะคะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสฟังพระอาจารย์สมบัตินันทิโกท่าน เพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรกนะคะเพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรกพระอาจารย์บอกว่า พระอาจารย์เองเนี่ยก็ไม่ได้จะมานั่งใช้ชีวิตเหมือนอย่างทุกวันนี้ที่ทุกคนเห็นหมายความว่าในขณะนั้นเนี่ยท่านกำลังสอน พระปริยัติธรรมให้กับฆราวาสและพระภิกษุอยู่ที่วัดพันเตาจังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหมคะ ท่านก็บอกว่าท่านจะไม่ได้มานั่งสอนแบบนี้ตลอดหรอกนะเพราะว่าท่านก็ต้องเตรียมเก็บของเหมือนกันเตรียมเดินทางไกล เราก็แบบอ๋อเข้าใจละแล้วก็ เชื่อมโยงกับคลิปล่าสุดที่ มีแม่ชีท่านหนึ่งขอพบคุณลุงผู้การธงชัยนะคะแล้วก็ ญาติธรรมท่านก็อัดเสียงเอาไว้นะคะคุณลุงก็บอกว่าพระอาจารย์สมบัติท่านก็พูดว่าถ้าท่านจากไปแล้วเนี่ยท่านก็จะไม่กลับมาอีกคือหมายความว่าพูดทำนองว่า คือพระอาจารย์รู้นะคะว่าการปฏิบัติธรรมนั้นต้องปลีกวิเวก แล้วก็ แรกสุดก็คือต้องสะสมปริยัติธรรมให้แม่นยำก่อนใช่ไหมคะ พระอาจารย์ก็มีความแม่นยำมากขนาดที่บรรยายอย่างที่ทุกท่านเห็นเนี่ยสมัยที่ท่านยังเป็นหนุ่มอยู่นะคะอายุน่าจะประมาณ28 29ค่ะ เมื่อบรรยายระดับนั้นเห็นขนาดนั้นแล้วเนี่ยก็รู้หน้าที่แล้วล่ะค่ะว่า หนึ่งท่านเป็นพระภิกษุ มีหน้าที่ที่จะต้องเจริญ เรียกว่าอะไรคะ เรียนพระปริยัติแล้วก็เจริญวิปัสสนาเป็นหน้าที่ของพระภิกษุที่พระไตรปิฎกบอกเอาไว้ พระอาจารย์ก็จะต้องตั้งใจทำแน่นอนเพราะว่าท่านมีความเคารพพระรัตนตรัยมากนะคะ ก็ได้ยินกับหูว่าพระอาจารย์พูดเองว่าท่านรู้ว่าท่านจะต้องเตรียมเก็บของหมายถึงว่าท่านต้องสะสมอริยทรัพย์ของตัวท่านนะคะอันนี้ ก็เรียกว่าเราก็สบายใจได้นะคะคือ ไม่มีความคิดที่จะต้องไปตามหาพระอาจารย์เพราะว่าถ้าเกิดสมมติเจอนะคะทุกคนก็คงจะแบบไปรุมท่านน่ะนะคะคิดว่าอย่างนั้นน่ะนะคะท่านก็คงจะไม่มีความสงบอะไรเพราะฉะนั้น การผูกพันหรือว่าการที่จะต้องมารู้จักกันเป็นการส่วนตัวเนี่ย พระอาจารย์ไม่ได้ให้ความสำคัญแบบนั้นนะคะแต่ว่าในทางตรงกันข้ามสิ่งที่ท่านบรรยายเนี่ยทำให้คนที่ไม่เคยรู้จักท่านเป็นการส่วนตัวได้รับประโยชน์ในชีวิตนะคะ พระอาจารย์ก็ถือว่าท่านได้บุญแล้ว ถ้าท่านทราบอย่างนี้ท่านก็ต้องปลื้มปิติยินดีนะคะแต่ว่าเรื่องการที่คนเราจะมารู้จักกันเป็นการส่วนตัวเนี่ยอันนี้มันเหมือนกับว่ามันมีวาระหน้าที่ที่จะต้องมาเจอกันก็มาเจอนะคะแต่ในทางพระพุทธศาสนาแล้ว ถือว่าการเดินทางในทางธรรมเนี่ยต้องต่างคนต่างเดินนะคะหมายถึงว่าเดินอยู่ในจิตใจของเราเองก็คือ ขัดเกลากิเลสของตัวเองทางกายวาจาใจไปนี่แหละนะคะ การมาเจอกันก็เกื้อกูลกันตามที่จะทำได้แต่ว่าการที่จะออกจากสังสารวัฏนั้นต้องลุยคนเดียวนะคะ นี่ก็เรื่องของวิปัสสนาญาณลำดับที่6ก็เป็นการเห็นโทษเห็นภัยไม่มีข้อสงสัยนะคะพยัญชนะชัดเจนดีแล้วก็ คัมภีร์ที่พวกเราได้มีโอกาสได้เรียนนั้นท่านก็อุปมาอุปไมยได้อย่างเห็นภาพชัดนะคะ จะมีการเปรียบเทียบหรือการอุปมาในพระไตรปิฎกเยอะแยะมากมายซึ่งเป็นความสามารถของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยที่ทรงเห็นอะไรก็จะทรงเปรียบเปยสิ่งนั้นกับพระธรรมคำสอนนะคะ เห็นพระอาทิตย์ก็ทรงสงเคราะห์ลงพระธรรมของพระองค์ได้เห็นดวงจันทร์ก็สงเคราะห์ลงมาได้นะคะ เห็นกระต่ายบนดวงจันทร์ก็สงเคราะห์หลายเรื่องเลยนะคะหลายเรื่องเลย มีอยู่เรื่องหนึ่งเพิ่งได้ยินได้ฟังมาเมื่อไม่กี่วันมานี้นะคะก็คือพระภิกษุรูปหนึ่งท่านมีศีลที่ดีแล้วก็บริสุทธิ์ นี้ก่อนท่านจะมรณภาพท่านก็พิจารณาถึงความบริสุทธิ์ของศีลท่านเปรียบเทียบกับพระจันทร์ค่ะว่าพระจันทร์เนี่ยยังมีเหมือนกับว่ายังมีตำหนิก็คือมีรูปกระต่ายอยู่บนดวงจันทร์แต่ว่าศีลของท่านเนี่ย ไม่ด่างพร้อยเลยอย่างนี้นะคะก็คือเป็นการแบบเปรียบเทียบกับพระจันทร์อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็พระอาจารย์สมบัติท่านเปรียบเปยพระจันทร์กับพระผู้มีพระภาคนะคะพระอาจารย์สมบัติบอกว่า มันเป็นเรื่องแปลกนะไม่ว่าใครก็ตามที่จ้องมองดวงจันทร์พระจันทร์โดยเฉพาะคืนวันเพ็ญนะคะพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยมองเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่มีโทสะเกิดมองเท่าไหร่เท่าไหร่ก็มีแต่ความสบายใจ พระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคก็เช่นกันนะคะ คนจำนวนมากส่วนใหญ่มองแล้วสบายใจ ก็เลยแบบโอ้พระอาจารย์ท่านเข้าใจเปรียบเทียบอะเวลาฟังท่านบรรยายก็มีความสุขนะคะหลายครั้งก็จะอมยิ้มหรือว่าหัวเราะอยู่คนเดียวได้นะคะเพราะว่าท่านก็จะมีลีลาการแสดงธรรมที่สนุกนะคะ ฟังแล้วก็มีความสุขแล้วก็ทำให้เรามีกุศลจิตที่เจริญขึ้นด้วยอันนี้เป็นประเด็นสำคัญแต่ว่า เวลาการบรรยายธรรมนั้นก็ขึ้นอยู่กับอัธยาศัยของผู้บรรยายด้วยนะคะ อาจารย์ก็จะมีลักษณะของตัวท่านเนี่ยก็แสดงออกมานะคะ แต่โดยรวมทั้งหมดแล้วท่านมีความเข้าใจในพระธรรมคำสอนมากๆนะคะ ท่านหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ ก็ภยตุปัฏฐานญาณหนูแบ่งปันไว้เท่านี้นะคะ ในช่วงนี้พี่ภาคินมีอะไรเพิ่มไหมคะ
ยังครับอาจารย์มาเชิญต่อไปก่อนครับ
ครับ ก็เรื่องของอุปมานี่นะครับ ใน คำบรรยายพระอาจารย์สมบัตินี้ท่านก็มีบรรยายอย่างเฉพาะในมิลินทปัญหาเนี่ยครับ ก็เปลี่ยนคน มีคนนิยมเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าในเรื่องที่พระนาคเสนแก้ปัญหาพญามิลินเนี่ยก็ได้แสดงอุปมามากมายนะครับ ท่านก็กล่าวบ่อยๆนะครับว่า บัณฑิตทั้งหลายเนี่ยจะเข้าใจเนื้อความได้ด้วยอุปมานะครับ เข้าใจอรรถะของธรรมะนะครับ ต้องอาศัยอุปมาสำหรับบางท่าน อุปมาเปรียบเหมือนกับเปรียบเหมือนกับเป็นต้นก็จะทำให้เห็น ตัวเนื้อหาหรืออรรถะของธรรมะนั้นได้นะครับ อย่างใน ที่นี้ก็มีหลายอุปมานะครับ ภยตุปัฏฐานญาณในอุปมา สตรีมีลูก3คน สตรีมีลูก11คน แล้วก็ไอ้ที่ไม่น่ากลัวนี่ก็เหมือน หลุมฐานเพลิง3หลุมเหมือนเหลา3เล่มนะครับ อันนี้ก็เป็นอุปมาที่ท่านยกขึ้นมา เปรียบเหมือนเปรียบให้เห็นนะครับ ว่า มันน่ากลัวหรือไม่น่ากลัวอย่างไรนะครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นข้อความที่ ต่อเนื่องกันนะครับ ยังอยู่ในข้อ 751 มีข้อความว่า อันหนึ่งในความปรากฏโดย ความน่ากลัวของญาณนั้น ดังกล่าวมานี้มี พระบาลี ต่อไปนี้ ถามว่าเมื่อโยคีมนสิการอยู่โดยความไม่เที่ยง อะไรปรากฏโดยความน่ากลัว เมื่อมนสิการโดยความเป็นทุกข์ เมื่อมนสิการโดยความเป็นอนัตตาอะไรปรากฏโดย ความน่ากลัว ตอบว่า เมื่อโยคีมนสิการอยู่โดยความ ไม่เที่ยง นิมิตปรากฏ โดยความน่ากลัว เมื่อมนสิการโดยความเป็นทุกข์ ความเป็นไป ของสังขารปรากฏโดยความน่ากลัว เมื่อมนสิการโดยความเป็นอนัตตา ทั้งนิมิตและความเป็นไปปรากฏ โดยความ น่ากลัวดังนี้ ต่อไปท่านก็จะอธิบายคำว่านิมิตนะครับ คำว่านิมิตในภาพบาลีนั้นหมายถึงนิมิตคือสังขาร คำว่านิมิตนี้เป็นชื่อเรียกสังขารทั้งหลายโดยเฉพาะ ทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน เพราะว่าเมื่อโยคีมนสิการอยู่ในความไม่เที่ยง ก็เห็นแต่มรณะคือความดับอย่างเดียวของสังขารทั้งหลาย เพราะการเห็นการดับนั้น นิมิตจึงปรากฏแก่โยคีนั้น โดยความน่ากลัว คำว่าความเป็นไปหมายความว่า ความเป็นไปในรูปภพอรูปภพ เพราะว่าเมื่อโยคีมนสิการอยู่ในความเป็นทุกข์ ก็เห็นความบีบคั้น เฉพาะหน้าเนืองๆอย่างเดียวของความเป็นไป แม้ที่ยกย่องกันว่า เป็นความสุข เพราะเหตุนั้นความเป็นไปของสังขารทั้งหลายจึงปรากฏแก่โยคีนั้นโดยความน่ากลัว แต่เมื่อโยคีมนสิการอยู่ในความเป็นอนัตตา ก็เห็นทั้งสองอย่างนั้นคือทั้งนิมิตและความเป็นไปของสังขาร เป็นของว่างเป็นของเปล่าเป็นของศูนย์ไม่มีเจ้าของไม่มีผู้นำ เป็นประดุจบ้านร้างและเป็นประดุจพยับแดด และ คนทันนครคือวิมานในอากาศเป็นต้น เพราะเหตุนั้นนิมิตและความเป็นไปทั้งสองจึงปรากฏแก่โยคีนั้น โดยความน่ากลัวด้วยประการฉนี้จบภยตุปัฏฐานญาณ ครับ อันนี้ก็เป็นข้อความที่ต่อเนื่องจาก ข้อความ751นะครับก็อธิบายเรื่องของความน่ากลัว โดย ในการ มนสิการโดยความ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานี่ก็ มีความน่ากลัว ไป แต่ละมุมที่แตกต่างกันนะครับ ครับก็ขอเชิญสนทนาครับ คุณหมอและพี่ภาคินครับ
<coughs> เออ ไอ้ยูเครนเนี่ยนะ เห็นสงครามในภาพ มันก็น่ากลัวนะ แต่เราก็ไม่กลัว เพราะเราไม่ได้อยู่ที่นั่น มันจะคิดอย่างนี้ได้ไหม แล้ว กับนรกก็เหมือนกัน ก็น่ากลัวนะดูรูปดูอะไรที่เขาวาดออกมา แต่ แล้วเราจะกลัวไหม ถ้าเรากลัวนี่เราโทสะนะ เราคิดว่าเราไม่ไปยังไง จะโยนิโสยังไง ไม่มีตัวตนที่จะไปอยู่ที่ไหนทั้งนั้น
ถ้าเรื่
คิดอย่างนี้จะถูกไหม
องยูเครนเนี่ยค่ะกับรัสเซียรบกันเนี่ยต้องมองว่ามันเป็นภัยของวัฏฏะ แล้วก็เราก็ไม่พ้นที่จะเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่า มีหลักอยู่อันหนึ่งก็คือไม่ว่าเราจะเห็นสิ่งมีชีวิต ในรูปแบบลักษณะอย่างไรนะคะ ต้องน้อมมาที่ตัวเรา เสมอ แม้กระทั่งเห็นสัตว์เดรัจฉานพระอาจารย์สมบัติก็ยังสอนว่าเราพ้นจากความเป็นอย่างนี้หรือยังนะคะในขณะเดียวกันพวกทหารที่โดนยิงนะคะอวัยวะขาด จากโดนอาวุธต่างๆเนี่ยก็คือเป็นผลของอกุศลกรรมของเขาอะที่ให้ผลนะคะ แล้วเราพ้นสภาพความเป็นอย่างนั้นหรือยังก็น่ากรุณาตัวเองด้วยแล้วก็น่ากรุณา พวกทหารเหล่านั้นด้วยนะคะนี่เป็นการโยนิโสในลักษณะของ วัฏฏะ เป็นภัยของวัฏฏะค่ะ
พูดถึงว่าภพสามมันน่ากลัวใช่ไหมเขาเมื่อกี้นี้เขากล่าวไว้อย่างนั้น ในตอนว่าพยตูปฐานญาณแต่ว่า ก็ไม่ได้เกรงกลัว ผมกำลังจะเปรียบเทียบว่าแล้วเรา อย่างทุกวันนี้ก็เลยนึกถึงไอ้ยูเครนเงี้ย มัน ไปอยู่ตรงนั้นมันคงน่ากลัวนะแต่เราไม่กลัวเพราะเราไม่ได้ไปอยู่ อย่างนั้นล่ะแล้วนรกล่ะถ้าเปรียบเทียบกับนรกท่านให้สอนให้เกรงกลัวนรกจะได้ไม่ทำบาป
ก็มันมีหลายระยะค่ะพี่ภาคินถ้าเป็นนรกก็คือเป็นเรื่องของการเสวยทุกขเวทนาที่กล้ามากเลยแล้วก็ไม่มีเว้นวรรคเลยเนี่ยนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่
มัน
เรียกว่าคนเข้าใจได้ง่ายอยู่แล้วว่าไม่มีใครอยากได้แม้กระทั่งในภพนี้เราโดนมีดบาดเราก็แบบแย่แล้วหรือว่าเราไม่สบายเนี่ยก็แทบจะทำอะไรไม่ได้คือก็รู้ทุกคนรู้นะคะ ก็โยนิโสไปแบบนั้นแต่ว่าเรื่องของภพสามในภยตุปัฏฐานญาณเนี่ยท่านหมายถึงว่ารู้แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มีความไม่เที่ยงนะคะเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอันเนี้ยเป็นภัยของรูปธรรมนามธรรมซึ่งรูปนามนั้นก็คือภพสามนั่นเองค่ะ ทีนี้